มาครับต่อไป โอเคเลย เด็ก
ชัก
ลอย โอ้ย
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเรา FRIENDSTUBE ที่เรามานั่ง 4 คนเรียงกันหล่อๆแบบนี้ เรามาอยู่กับรายการคำปลดเปลื้อง
กติกาเนี่ยมีอยู่ว่าพวกเรา 3 คนเนี่ยจะได้รับคำมา 1คำและเราต้องใบ้ให้คนหัวโต๊ะเนี่ยทายว่าคำคำนั้นคืออะไร แต่ว่าเราจะใบ้ได้แค่คนละ1พยางค์
หนึ่งพยางค์เท่านั้น
แล้วก็ห้ามใบ้ตรงๆด้วย แต่ว่าถ้าคนตอบไม่ได้ขึ้นมา จะต้องมีคนโดนปลดเปลื้อง1ชิ้น ซึ่งคนคนนั้นจะเป็นใครก็เดี๋ยวรอดูเอา
เป็นรายการที่เปลืองเนื้อเปลืองตัวเหมือนกัน
ตัว
เอาให้เบฟเป็นคนทาย
พี่เบบนั่งอยู่หัวโต๊ะอย่างเงี้ยให้พี่เบบก่อนเลย แต่จริงๆลำดับก็มีความสำคัญนะ คนแรกอาจจะเกริ่นมาแบบโง่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คนสองอาจจะแบบว่ามาแก้ประโยคให้ คนสามอาจจะตบด้วยโง่ๆอีกทีนึง
ไม่ต้องคิดอะไรเขาสุดท้าย
มึงไม่นั่งไปเลยไปสามคนอ่ะ ก็นั่งไปเลย
โอเคนะนั่งลองนั่งตามนี้ไปก่อนก็ work มาเลยคำแรก
โอเคนะครับ โอเคครับโอเค
โอเคครับ
อุ่น
อา
หาร
ไมโครเวฟ
ไปเว้ยไปเว้ย
คำต่อไป
ยอด
คำสอง ขอแบบฉลาดฉลาดอีกรอบนึง
ลูก
ลูกเฮียอะไรวะอยู่กับลูกไอ้สัสสี
อะไรวะ
สี่อะไรกูจะบอกว่าสี่
สี่มุมอ่ะ
วง
ลูกสี่มุมลูกบิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่งว่ะ
กูว่าอย่างโง่เลย ต่อไปครับ
มาแล้ว
ใส
ส่อง
เสริม กูไม่รู้
ไม่ขยายเหรอ
พี่ว่าคำใบ้ใครดูโง่สุด
กูไอ้เหี้ยเนี่ย
ถอดปะ
แต่มันก็ได้อยู่นะ
คืออะไร
ผมถอดน้ำ
ไม่มียัดน้ำไปด้วยเหรอ ไม่เกี่ยวเหี้ยนี่ไม่ทำเป็นเรื่องต่างกาย ได้
มึงนั่งคนแรกดีกว่ามึงจะได้รู้
ไม่คือแบบคนนั่งคนแรกมันต้องฉลาดเท่านั้นแหละถึงจะนั่งได้เอาจริงๆแล้ว ดำ
รัก
ขัด
เหี้ยอะไร แปลง
แปลง
รักอะไรวะ
รักแหล่เปล่า
รักแหล่
ใช่ไหม
พี่ว่าใครส้นตีนที่สุดอ่ะ
อันเนี้ย
กูถอดมาหนึ่งชิ้น
มาครับต่อไป โอเคเลย เด็ก
ชัก
ลอย โอ้ย
ใครอยากไปทายบ้างเปล่า
เห็นไหม
อี
สาร
พิน
ฮะ
พิน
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 ส้มตำไม่รู้เลย
หมอลำหมอลำหมอลำ
ไม่พินอ่ะเอาละชิ้นหนึ่งเลยพินอ่ะขอชิ้นหนึ่งเลย อันนี้ไปเป็นคนตอบบ้างเหรอ
มันได้หมดอ่ะ
เป็นคนแรกมา
เป็นเฮียเราเต้นเอาให้ใบเอาให้ใบ
อะไร
ฮะ
ใส่
ข้าว
กิน
โอ้ยเชี่ยมีอยู่อย่างเดียวในโลกมั้งใส่ข้าวกินนี่อ่ะจะรู้ว่าจะอะไรอ่ะน้ำปลา เอา
น้ำปลา
เลือกเอาเลือกเอา
มึงเลือกเลย
ไอ้เหี้ยแม่แล้วการใส่ไปเลย
เอ้า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโทษนะ
ไม่วางไว้เฉย
อ๋อ
มองเห็นนะมองเห็น
เอ็งเราถอดแว่นเลยเหรอ
เหลือกู
โอเคไว้วางไว้วางไว้
ต่อไปครับ
มองไม่เห็น
เอา
เอาคอนเทนต์เหรอเอาคอนเทนต์เลยเหรอ
เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ย
นี่เอาไว้ต้นเลย
เซ็กซี่มาเชียวเซ็กซี่มาเชียว
แม่งยากอันนี้ยากมาก
ยากมากเลยเหรอมันยากมันยากหรือมึงโง่เอาอย่างงี้
คน
รัก
คนอะไรนะ
รัก
กัน
โอ้คิดดีไม่ได้เลยคืออะไรอ่ะแต่งงาน
ผิดครับ
แฟนแฟน
แฟนอ๋อคนรักกัน
เฮ้ยผมขอคนที่สองดิ
ไม่มันคนสุดท้ายดีกว่า
ผมคน
ได้เป็นคนแรก
ได้
อ่ะโอ้ย
มา
อา
ฮะ
หาย
แล้วจบที่กูอ่ะ เมื่อกี้จะพูดอะไรก็พูดกันแล้วก็จบที่กูอ่ะ
ก็มันต่อได้แค่นี้
เห็ด
มีอย่างเดียวบนโลกถ้าเขาตอบผิดกูก็ไม่ได้อะไรละ
แม่งตอบถูกเลยคุณ Amazing มาก
ไอ้เหี้ยแทน
ส้มตำ
เฮ้ยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูเชื่อป่ะ
เป็นไงล่ะ
โอเค
เป่า
ปี
แล้วกูอ่ะ เหมือนมันจบแค่สองอะผี
ผี
มันจบแค่
ตอนแรกกูก็ยิ้มยิ้มเปล่าปีแต่มีผีแล้วมันไม่ใช่เหรอ
เออเอาเลยนะ
พระแพมณี
โอ้ย
โอเคเลย
ขอยากๆเลยอยากตอบผิดว่ะ
อันนี้แหละ
หยด
สะ
ไม่ได้ต่างอะไรจากหยดเลยนะ
ถ้ามึงพูดอันนี้ถูกปุ๊บจิกเลยชนะเลยได้เลย สะ
สะกด
กดใช่ไหม
กด
กดเฮียอะไรพี่
คอลีน
ข้อนี้
เสน่ห์
อ๋อละเน่
ให้เฉลยหน่อย
น้ำมันพายพายมันจะให้ใครถอด
มึงเปิดมายากว่ะเบ๊บ
หยดอะไรก็ไม่รู้ มาสิเปิดมาสิขำอะไรยึกยักยึกยัก
งั้นให้แชมป์เปิดแล้วเรียนไปนู่นก่อน
เปิดมาได้เหรอ
เออเอาไปเลยแชมป์เปิดบ้างมันจะได้รู้
ครบ
ฮะ
ครบครบเหี้ย ครบไม่ได้ครบแบบนั้นครบ
3
เออ
เข็ม
วัคซีน
คำต่อไป
โอ้
หรือ
ดู
โง่เองไม่รู้เองฤดูไหน
ฤดูหนาว
ไม่มีใครรู้มึงเปิดมา
มึงเปิด
อะไรของมึง
เนี่ย
หรือ
แล้ว
อันเนี้ยถ้าผิดก็รู้แล้วใครถอดอ่ะ
มันมา เหมัน
กูลืมคิดเลย ลืมคิดไปเลยไอ้เหี้ยฤดูหนาวมีเหี้ยอะไรบ้างวะ ถ้าใครจะออด
ไม่ต้องถามหรอก
ถอดแหวนถอดแหวน
ไป
โอ้
ย
อันนี้ยากอันนี้ยาก
ท
ไม่คิดเลย
จะ
ฮะจะอะไรเอ่ย มึงคิดจะพูดอะไรก็พูดนี่ใช่ไหม
ไม่
มี
คำตอบ
น่าจะอันเดียวกัน
จะเสริมเสริม
จะเสริม
เสริม
ซิลิโคน
เฮ้ยโกงมะเนี่ยมึงโกงมะเนี่ย
ทำจมูก
ทำจมูก
อ๋อ
เปลี่ยนดีกว่า
เอาไอ้แชมป์ไป
ผมเหรอ
สามสี่
โอเค
ง่ายเลยอันเนี้ย
มันง่ายแต่เดี๋ยวมันจะง่ายไป
จะทำให้มันยากทำไม
ไฟ
บน
ฟ้า
ไฟบนฟ้า บั้งไฟ ไอ้เหี้ยพี่ไปดูไหม
มันคือภูมันคือภู
งานไอ้แว่นมึงถอดไป
ใครถอดครับ
ไอ้แว่นคนแรกมึงไปอะไรไม่รู้
ไม่ปรึกษาอะไรใครทั้งสิ้นมึง
ถอด
ถอดเลย
แน่นะ
แน่
มา ขอยากๆหน่อยเว้ย
มง
มง
อ๋อโอเค
กุด
หน้า
เออนี่มันต้องอย่างนี้
แม่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอาหมากระตัด
อะไร
มหากษัตริย์
ไอ้แว่นแล้วกัน
อะไร
ไม่อะมึงรักเพื่อนก็ต้องโดนแทนเพื่อนไง
กูไม่มีอะไรเลยนะ
ถอดเล็บไหมถอดเล็บ
ถอดวิกออก
เออมันต้องยอมอ่ะเฮียกดมันก็คือกดเลยแว่น
กดเฮียนะมึงลุมกูตั้งแต่ไอ้แว่นในนั่นแหละ
เหี้ย
เฮียจริงเหรอ
ไหน
แว่นก็ให้ใส่ดู
ไหนจะขวดน้ำอีกมีขวดน้ำที่คาดผม
เซนเซอร์เซนเซอร์ให้เซนเซอร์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 ให้
เล่นต่ออีกตาหนึ่ง
อุ้ย
กูเหมือนมาเล่นน้ำเลย
จะเปลี่ยนที่ไปไหน
พี่ไม้มา
มา
เห็นมาครับ
ยี
ปุ่น
แล้วกูไม่เอาอะไรเหลือให้กูเลย
แม่มึงใครทำอะไรมึง มึงเสียตัวป่ะเนี่ย
ทุก
พูด
ญี่ปุ่นทุ
ญี่ปุ่น
ฟูจิ
เฮ้ย
มันอยู่ในแบบ category นั่นแหละ
มันคือภูเขาไฟครับ
แล้วมึงจะโฟกัสญี่ปุ่นมันทำไม
ก็มันเป็นภูเขาไฟฟูจิไง
มันแค่ภูเขาไฟ
ถ้ามีฟูจิกูตอบฟูจิถูกแล้วดิ
เอาเหรอ
เออ
จินตนาการผมไปแล้วมองปุ๊บคุณนึกว่าไปประเทศภูเขาไฟฟูจิตอนแรกมอง
นาฬิกาไปด้วย
อ๋อเพราะว่าใช่ล่ะโอเค
แก๊งตบซับ
คำต่อไป
แก๊งตบซับหูย
มา เสียบ
ชาร์จ
อย่าง
อะไร
ก็ใส่ชาร์จไง
ติงติงติง
เสียงระฆังมาแบบนี้แสดงว่า
เสียบอะถูกแล้ว
แล้วชาร์จ
ชาร์จมาจากไหน
ก็ได้ก็เจ็บชาร์จ
และอย่าง
และอย่างนั้นหนักกว่าเดิมอีก
เออ
กูงงอะอย่างวะ
มามึงให้ใครถอด
ไม่ก็คือพี่เว็บเดือดอะไรไหม
พี่ก็มีแค่เสื้อลูก
อ๋องั้นไอ้เว็บเนาะ
เออช่วยได้มันก็แบบน่าจะช่วยกันอ่ะเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้
เอาสติ๊กเกอร์แปะ
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
ขอจับ
ผิวมากเฮ้ย
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
โอ้โหดีมาก
มา
ฟ้องแม่กูไอ้เหี้ย
โอ้โห ไฟ
ฟ้า
ฮะไฟฟ้าเหี้ยนะพวกเขาอะเหมือนแบบมรดกตัวทอด
จบ
มันคือแบบตัดจบเลย ไฟฟ้าเหลี่ยม
ไฟฟ้าเหลี่ยม
หมายถึงไฟฟ้าเหรอที่เหลี่ยมอะถ้ามึงตอบได้นะคือมันสุดและไอ้สัตว์
เครื่องปั่นไฟ
มันคือหม้อแปลง
หม้อแปลงโอ้ย
จบแล้ว
อ่ะพี่ไม้ในฐานะที่ผมใบ้ดีสุดแล้วกันเรามาเลือกอะไรวะ
แต่มันเริ่มด้วยอะไรนะ
ไฟ
ไม่ดีหรอเริ่มไม่ดีหรอ
ว่ามันแปลกๆป่ะ
แปลก
ดิ
ไอ้เหี้ยกูน่าจะเป็นนั่งหนูนแล้วได้ตายแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เหลืออะไรแล้ว
กูไม่เหลือ
ก็คือถ้าจะถอดอีกทีคือมึงต้องถอดเหล็กทีละไฟ
ผมเหรอ
ก่อนจบคลิป
ใครเขาจะมาเขินกันวะ
ไหนกอดคอกันหน่อยที่สามคนเนี้ยเว็บโอบโอบดิโอบ
แต่ก็จบไปกันนะกับอะไรนะ
รายการที่อะไร
คำปลดเปลื้อง
คำปลดเปลื้อง
เปลืองเนื้อเปลืองตัวมากครับรายการนี้
แล้วก็คือคนที่มีของแน่นสุดก็คือคุณไม้นะฮะยังอยู่ครบทุกอย่างนะฮะ
ผมรู้แล้ว EP หน้าเจอกันผมรู้เทคนิคแล้ว เจอกูแน่กูใส่มาทั้งบ้านเลยสร้อยที่อะไรกูใส่มา10 นิ้วด้วยแหวนแล้วคอยดู
เดี๋ยวกูแต่งชุดลูกเสือมา
กูใส่สร้อยข้อเท้ามาด้วยแบบไม่บอกเลยเจอกันใหม่ EP หน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกับคำปลดเปลื้อง EP แรก
เปลืองเนื้อเปลืองตัวจริงๆรายการนี้พาผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เดี๋ยววันหลังกูใส่ชุดอวกาศมา
เออผมจะใส่มาให้หมดเลยคอยดูดิ10 นิ้วอ่ะ